เวลามาอังกฤษที่ไรนะคะ แทบไม่เคยได้รับประทานอาหารฝรั่งเลยค่ะ เพราะว่าจะต้องมาทานเป็ดโฟร์ซีซันร้านนี้ทุกๆ ครั้งเลยค่ะ เป็นตำนานทีเดียว
ร้านนี้เขาตั้งอยู่บริเวณสถานีรถไฟเบสวอเตอร์นะคะ ออกมาจากสถานีรถไฟเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงร้านเลยค่ะ
Yes, could I have a duck with rice?
Duck on rice, yeah. Boneless.
Boneless. And the hot and sour soup.
Hot and sour soup.
Yes, and I would like to have the scallop in soya sauce.
Scallop. That's this steamed scallop. You want with glass noodle or
Yes, with glass noodle.
With glass noodle? Yeah.
And one Coca-Cola.
Okay.
All right.
That's it, yeah.
That's it. Thank you very much.
Thank you.
ก็เป็นร้านที่เป็นตำนานนะคะสำหรับเป็ดย่างลอนดอนที่โฟร์ซีซันเขาก็จะให้เราทานกับตัวพริกเผานะคะ แล้วก็พริกดอง แล้วก็เป็น chili paste มาด้วยค่ะ Oh, thank you very much. มาแล้วค่ะสำหรับ Hot and Sour Soup ที่นี่เป็นตำนานเลยนะคะเรียนชอบมากเพราะว่ารสชาติเขาพอดีพอดีนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆทำได้แบบว่ากลมกล่อมมากๆค่ะ แล้วก็จะมีตัวเห็ดหูหนูหั่นฝอยๆมานะคะ แล้วก็มีกุ้ง ซึ่งตัวกุ้งเนี่ยนะคะ เวลารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้กลิ่นทะเลแบบชัดเจนมากเลยค่ะ ก็เสริมให้รสชาติเขาเด่นขึ้นมาเลยค่ะนะฮะเป็นเนื้อ scallop ตัวใหญ่ๆ2ตัวนะคะ มากับวุ้นเส้นค่ะ เนื้อก็จะเด้งๆ แล้วก็สดมากนะคะสำหรับ scallop ทางยุโรป ก็มีวุ้นเส้นแกล้มเข้าไปอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือพระเอกของร้านนี้ ข้าวหน้าเป็ดย่างโฟร์ซีซันมากี่ครั้งก็ต้องทานทุกครั้งนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะใช้น้ำซอสที่เป็นน้ำสีดำๆซึ่งจะมีกลิ่นพะโล้หน่อยๆนะคะ แล้วก็ทำรสชาติออกหวานนำซึ่งจะถูกปากคนไทยอย่างดิฉันมากๆเลยค่ะ เราก็ตักพริกเผาสไตล์ฮ่องกงเนี่ยนะคะราดไปแล้วเราก็ทานเป็ดกับข้าวนะโอ้โหเนื้อเป็ดเขาเนี่ยนะคะจะเนื้อหนาค่ะ แล้วก็หนังเขาก็อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะรองด้วยผักกาดขาวลวกนะคะ ก็จานนี้ก็มีทั้งโปรตีนมีทั้งผักแล้วก็มีทั้งคาร์โบไฮเดรตนะคะ
ตอนเช็คบิลเขาก็จะนำส้มมาให้เรารับประทาน2กลีบนะคะ สำหรับค่าเสียหายสำหรับอาหารมื้อนี้ที่มีเมนูอยู่ 3 อย่าง แล้วก็น้ำอัดลม 1 กระป๋องก็ตกอยู่ที่ประมาณ 42 ปอนด์นะคะ หรือประมาณ 1,850 บาท ซึ่งราคานี้ก็รวม Service Charge เข้าไปประมาณ 5-6 ปอนด์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นราคาอาหารมาตรฐานของยุโรปค่ะ